คือที่เรามองที่ศูนย์วิจัยเนี่ยเราบอกว่าถ้ามีดิจิทัลเนี่ยมันจะบวกประมาณ 0.5% ให้ GDP คือไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะนั้นจริงๆมันไม่ได้ทำให้ภาพเศรษฐกิจเปลี่ยนไปมากนะแต่ว่ามันอาจจะมีความกังวลเรื่อง second round effect ในช่วงแรกนะครับอาจจะมีว่าอาจจะกังวลว่าเงินอาจจะเฟ้อนิดหน่อยนะก็มันจะบวกเงินเฟ้อไป นิดหน่อยไม่เยอะมาก เพราะนั้นโดยจริงโดยภาพรวมเนี่ยดิจิทัลวอลเล็ตเรารู้สึกว่า ประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้เยอะเท่า อย่างที่ทุกคนคาดไว้คือตอนแรกที่อาจจะมองว่าทำให้ GDP หมุนได้หลายรอบหลายๆสำนักก็ไม่ได้มองอย่างนั้นนะครับเราก็มองว่ามันก็ กระตุ้นเศรษฐกิจแต่ก็ในวงจำกัดนะครับแต่ผมว่าตอนนี้ทุกคนรอความชัดเจน เพื่อนผมนักลงทุนต่างชาติก็รอความชัดเจนว่าตกลงหลายๆเรื่องเนี่ยมันตกลงทำไมของยูมัน drag on มาเรื่อยๆนะไม่เคลียร์สักที เพราะฉะนั้นถ้าเคลียร์ปุ๊บ either way นะมาหรือไม่มาเนี่ย อาจจะมี room ทำให้ นักลงทุนต่างชาติสนใจตลาดหุ้นไทยมากขึ้นหมด อันนี้มันเหมือนเป็นแบบ มันเหมือนมันเป็นผีที่ยัง <laughs> แบบยังค้างอยู่นะแบบเอ้ยมันจะหลอกเราต่อหรือไม่หลอกเราจะยังไงต่อจะจบไม่จบคนมันก็ไม่ มันไม่ชัดเจนสักทีมันไม่สว่างนะ พูดเป็นอย่างนั้นดีกว่ามันไม่ชัดเจนว่าตกลงจะยังไง คือมาไม่มาก็บอกเถอะจะได้ วางแผนถูกนะกลายเป็นว่าฝรั่งก็อาจจะกังวลเรื่องนี้ก็เลยอาจทำให้ตลาดหุ้นไทยก็ซึมซึมนะแต่ถ้าเมื่อไหร่มีความชัดเจน either way เนี่ยมันอาจจะมี big boost เข้ามา ถ้าเกิดเราคิดว่า valuation คือคนไทยเราก็เชื่อว่าของไทยถูก คนจีนก็เชื่อว่าของจีนถูก แต่มันมีหลายเรื่องที่มัน overhanging อยู่นะมันก็เลยเงินมันอาจจะยังไม่ได้เข้ามา support ตรงนี้นะครับ